สวัสดีค่ะพบกับกิ๊กอีกแล้วนะคะเพจนิสสันขายดีเวอร์นะคะวันนี้นะคะกิ๊กจะพาเจ้าคันนี้นะคะไปส่งมอบลูกค้าที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะเดี๋ยวเราจะเดินทางแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเราส่งมอบรถลูกค้าคันนี้ลูกค้าชอบหรือเปล่าแล้วก็ลูกค้า ถูกใจขนาดไหนนะคะเดี๋ยวไปกันเลยค่ะไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเรามาถึงประจวบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปที่บ้านลูกค้ากันนะคะก็เลยพามาเก็บภาพสวยๆของเจ้าคันนี้นะคะกับมุมทะเลของอ่าวมะนาวนะคะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราให้ดูมุมสวยๆของเจ้าคันนี้กับทะเลอ่าวมะนาวกันก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่บ้านลูกค้ากันแล้วไปส่งมอบรถให้ลูกค้านะคะตอนนี้เลยเราไปกันเลยนะคะไปบ้านลูกค้ากันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงบ้าน ที่กัลยากันแล้วนะคะเป็นลูกค้าที่ซื้อรถกับกิ๊กทางเพจนิสสันขายดีเวอร์นะคะอันนี้ลูกค้าได้ของแถมครบไหมคะ ชอบไหมคะตัวรถแต่งสวยมากเลย ค่ะลูกค้าประทับใจรถนะคะแล้วก็ของพี่มีเช็คมาหลายที่ไหมคะที่ขอถามหน่อย
มา3-4
สามที่แต่มาจบที่กิ๊กนะคะเพราะว่าของแถมด้วยแล้วก็ลูกค้ามีการ turn รถเก่าด้วยนะคะแล้วก็มาเอารถเก่าลูกค้าขึ้นไปกลับไปที่กรุงเทพเลยลูกค้าไม่ต้อง เสียเงินนะคะแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางด้วยมีไฟแนนซ์มาเซ็นที่บ้านเลยไหมคะ แล้วก็วันอนุมัติกี่วันคะพี่เร็วไหม
เร็วค่ะวันเดียว
วันเดียวเนาะแล้วก็มีเลิกรับรถมีรถแต่งรถครบเลยนะคะแต่ว่าที่รอก็คือรอชุดแต่งตัวนี้นะคะที่ลูกค้าต้องรอจะเป็นชุดลำกาเนี้ยคือเป็นชุดแต่งของนิสสันที่แบบขายดีที่สุดตอนนี้นะคะยังไงวันนี้เราส่งมอบรถลูกค้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะคะให้ลูกค้าได้รับรถสมใจแล้ววันนี้ขอลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ